บทที่ 40 ไปเยี่ยมเยียน บ้านสวนหลังหนึ่งในเขตปริมณฑล ตัวบ้านห่างจากหลังอื่นค่อนข้างมาก บริเวณโดยรอบปลูกต้นมะม่วง ต้นกล้วย ไม้พุ่มไม้ประดับ ให้ความรู้สึกสงบสบาย เป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน เรือนไทยไม้สักหลังใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่า เสียงสุนัขเฝ้าบ้านเห่าหอน เมื่อพบคนแปลกหน้าลงมาจากรถ หญิงสาวทั้งสองลงมาจากพาหนะของตน หลังจากได้เบอร์โทรแล้ว วันจันทร์ก็จัดการโทรหา คุณลุงมารุต ถามที่อยู่ และบอกว่าอยากมาเยี่ยมเยียน ด้วยว่าคิดถึงเรื่องราวในสมัยเด็ก ซึ่งท่านก็ไม่เกี่ยง แถมยังบอกที่อยู่ของบ้านเสร็จสรรพ เสียงสุนัขพันธุ์บางแก้ว ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการรักเจ้าของเห่าขึ้น มันถูกเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้าน หรือสอดส่องใครก็ตาม ที่ดูมีพิรุธน่าสงสัย วันจันทร์และดาวเหนือเดินเข้าไปข้างในตามคำชักชวนของคุณลุง แค่ได้ยินน้ำเสียง ก็รู้ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยว่า ท่านน่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง นั่งลงก่อนสิลูก นั่งก่อนนะ แขกทั้งสองยกมือไหว้ผู้ใหญ่ ก่อนจะมอบกระเช้า เป็นโสมคุณภาพดีราคาแพง เห็นว่าท่านชอบ ดาวเหนือเลยสั่งคนไปซื้อ แล้วแวะไปเอามา เพราะอยากตอบแทนน้ำใจคุณลุงที่ช่วยดูแลแฟนสาวของตน ขอบคุณมาก โสมแพงทีเดียวเลยนะนี่
แค่มองปราดเดียวก็รู้แล้ว ชายวัยประมาณเกือบ50 ปี
ไม่ใหญ่ แต่ที่เห็นเด่นชัดเลย คือผมนั้นเป็นสีดอกเลา อีกทั้งจุดสังเกตหนึ่งก็คือ มารุตมีใบหน้าที่ติดยิ้ม ทำให้ดูเป็นคนใจดี คุณลุงสบายดีไหมคะ วันจันทร์เอ่ยขึ้น หลังจากนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ใต้ถุนบ้าน ลมเย็นโกรกเข้ามา ทำให้ต้องเผลอหลับตาแล้วสูดลมหายใจเข้าจนฉ่ำปอด ก็สบายดีตามประสานั่นแหละลูกเอ๋ย นี่ หนูจันใช่ไหม ลุงจำหน้าได้ วันจันทร์พยักหน้ารับ ตอบว่าใช่ มารุตจึงถามต่อว่าแล้วคนข้างๆคือใครกัน เพื่อนค่ะคุณลุง ดาวเหนือหุบยิ้มฉับ อุตส่าห์กะว่าวันจันทร์จะบอกว่า นี่คือว่าที่ภรรยาในอนาคตของจันเองค่ะ แต่ที่ไหนได้ น้องให้ดาวเหนือเป็นแค่ เพื่อนสาว ทว่าดาวเหนือก็ยังคงยิ้มและกล่าวต่อ เป็นเพื่อนที่สนิทมากของวันจันทร์ค่ะ ดีดีดี ขอโทษด้วยนะ ที่เดี๋ยวนี้ลุงไม่ได้ไปเยี่ยมเลย ชายวัยกลางคนรู้สึกผิด ใบหน้านั้นเศร้าลง2 ปีมาแล้วที่เขาหายออกมาจากชีวิตของหลาน ไม่เป็นไรค่ะ จันเข้าใจดีค่ะ เป็นเพราะแม่หรือเปล่าคะ มารุตยิ้มจืด พร้อมกับพยักหน้า อย่าหาว่าลุงนินทาแม่เองเลยนะ พอหมดประโยชน์ไม่มีเงินจะให้ มันก็สั่งห้ามไม่ให้ลุงไปหาหนูจัน มารุตไม่เคยคิดเลยว่าพุทธซ้อนจะกลายเป็นคนแบบนี้ บรรยากาศเงียบอยู่นาน ดาวเหนือได้แต่สังเกตท่าทีของคุณลุง ส่วนวันจันทร์เองก็พยายามทำลายความอึดอัดลง คุณลุงคะ จันขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะ ว่าอย่างไรล่ะ คือ จันไม่ได้เป็นลูกของแม่พุทธซ้อนใช่ไหมคะ วันจันทร์ถามในเรื่องที่รู้อยู่แล้ว เพื่อที่จะให้มีเรื่องคุย แล้วสาวไปยังเรื่องต่อไปที่อยากจะรู้ มารุตถอนหายใจ เรื่องนี้ เอกภพก็เคยขอเขาไว้ ว่าอย่าได้บอกความจริงกับวันจันทร์ทว่าพอมาเห็นพฤติกรรมของพุทธซ้อนแล้ว ก็คิดว่าบอกหลานไปน่าจะดีกว่า ถือเสียว่าเอาบุญ จัน พุทธซ้อนน่ะ ไม่ใช่แม่ของหนูหรอกลูก เมื่อได้บอกออกไปแล้ว มารุตก็รู้สึกโล่งอกนัก ความลับที่รับปากเพื่อนไว้ส่งๆทำให้เขานอนไม่หลับมาหลายปี ยามนี้รู้สึกได้ว่าเหมือนหินที่คอยถ่วงนั้นหลุดหายไป แล้วพ่อเอก เป็นพ่อของจันไหมคะ เอก มันบอกว่าหนูเป็นลูกของมันนะ มารุตรับทราบเรื่องนี้มาตลอดว่าจันเป็นลูกสาวของเพื่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นไร แล้วใครเป็นแม่ของหนูล่ะคะลุง วันจันทร์ถามต่อ เธออยากรู้เหลือเกิน เฝ้าคิดนอนคิดว่า ทำไมอีกฝ่ายถึงได้ปล่อยให้เธอมาอยู่กับพ่อเอก หากว่ารักกันจริงแล้ว ก็น่าจะเลี้ยงดูเธอเอาไว้ไม่ใช่หรอ ข้อนี้ ลุงจนใจ เอกมันก็ไม่เคยบอกลุงเหมือนกัน คุณเอกขับรถแท็กซี่ ขับบ้างไม่ขับบ้าง แล้วเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าประกันคะ เป็นดาวเหนือที่แทรกขึ้น นักสืบที่ดาวเหนือจ้างไปเล่าว่า บ้านของวันจันทร์ไม่ได้ร่ำรวย หาเช้ากินค่ำ แค่พออยู่ไปวันๆ บางครั้งต้องไปหยิบยืม อย่าว่าแต่เก็บ แค่กินยังไม่อิ่มเลย แถมช่วงหลังพ่อของวันจันทร์เองก็ป่วยสุขภาพไม่ดี เลยไม่ค่อยได้ออกไปหารายได้ ดังนั้นจะเอาเงินที่ไหนไปทำประกัน ครั้นจะเก็บออม ก็ไม่น่าเป็นไปได้ มรุตพยักหน้า พลางคิดถึงเรื่องอดีต เขาถอนหายใจ แล้วบอกว่า ตัวเขาเองมีอาชีพเสริม เป็นคนขายประกัน เขาเป็นเพื่อนกับเอกภพตั้งแต่ประถม หลังจากนั้นก็แยกย้ายไปสร้างครอบครัว จนวันหนึ่งได้เจอกันโดยบังเอิญ ตอนนั้นเอกภพเป็นคนขับรถของบริษัทแห่งหนึ่ง ให้เบอร์ติดต่อและที่อยู่กันไว้ อยู่มาวันหนึ่ง เอกภพก็อุ้มวันจันทร์มาที่บ้าน มรุตยังจำได้ เพราะวันจันทร์เป็นตัวแดงๆ ยังเป็นแค่เด็กทารกอายุไม่กี่วันอยู่เลย เอกบอกว่า วันจันทร์เป็นลูกของมัน อายุ1 เดือน เอาเงินมาให้มรุตทำประกันด้วย เอกบอกว่าทำยังไงก็ได้ ให้เงินนี้เพิ่มเป็นล้านหนึ่ง เอกภพยังย้ำนักย้ำหนากับมรุตอีกว่า เงินก้อนนั้นจะเก็บเอาไว้ให้วันจันทร์ น้ำตาของวันจันทร์รินไหลด้วยความตื้นตันใจ ภาพที่พ่อคอยโอบกอดเธอนั้นยังคงจำได้ดี ถึงแม้จะปกป้องเธอจากแม่พุทธซ้อนไม่ได้เท่าไหร่ แต่ผู้ชายคนนั้นทำดีที่สุดแล้ว เธอน่ะเป็นตัวปัญหาของบ้าน ผู้หญิงที่ไหนจะรับได้กับการที่ต้องมาเลี้ยงลูกของคนอื่น จะใช่พ่อหรือไม่ใช่พ่อแท้ๆทางสายเลือด แต่ในทางด้านจิตใจแล้ว พ่อเอกคือพ่อของวันจันทร์ ลุงเลยจัดการดูให้ ไม่นึกเลยว่า ไอ้เอกมันก็มาตายจริงๆ ก่อนตายมันโทรมาสั่งเสียว่าให้ลุงทำยังไงบ้าง มันคงคิดแล้วล่ะ ที่ไม่เอาเงินให้หนูทั้งหมดนั้น มันเป็นเรื่องดีจริงๆ เพราะไม่อย่างนั้นพุทธซ้อนก็คงใช้ไม่เหลือในทีเดียว ส่วนหนู หนังพุทธซ้อนก็คงไม่เลี้ยงต่อ มารุตทำตามคำสั่งเสียของเพื่อนอย่างเคร่งครัด เบิกเงินออกมาตามจำนวนทุกเดือน ทำอย่างนั้นไม่เคยขาด เพราะรับปากเอกเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเพื่อนก็คงตายตาไม่หลับ แล้วลุงพอจะรู้เรื่องส่วนตัวของพ่อหนูไหมคะ มารุตส่ายหน้าทันที เรื่องอื่นนั้นเขาไม่ทราบเลยแม้แต่น้อย แล้ว แม่พุทธซ้อนทราบไหมคะว่าหนูเป็นลูกใคร ไม่รู้เหมือนกัน เวลาลุงไปหาหนูทีไรอีพุทธซ้อนมันก็คอยถามแต่ว่า ตกลงหนูเป็นลูกใครเหมือนกัน เอกมันคงปิดปากเงียบไม่เล่าเรื่องนี้เลย ดาวเหนือกับวันจันทร์ได้แต่มองหน้ากัน เหตุใดพ่อถึงไม่ยอมบอกว่าวันจันทร์เป็นลูกของใคร อันที่จริงวันจันทร์มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าใครเป็นคนที่ทำให้ตัวเองเกิดมา คุณลุงบอกว่า คุณพ่อเคยทำงานเป็นพนักงานขับรถมาก่อนใช่ไหมคะ ดาวเหนือถามมรุตจึงพยักหน้า เอกภพชอบขับรถขับได้ทุกยี่ห้อรถบรรทุกรถกระบะรถยนต์เอกภพถึงกับเคยขับรถให้คนรวยนั่งมาก่อนด้วย ลุงพอจะรู้ไหมคะบริษัทที่พ่อจันเคยทำงานมีกี่ที่ วันจันทร์ถามที่แน่ๆตอนนี้เธอรู้แล้วหนึ่ง รูปใบนั้นที่หล่นลงมาจากหนังสือในห้องของคุณบี มันมีโลโก้บริษัทอยู่ ล่าสุดก็บริษัทขายเครื่องจักรประธานไพบูลย์ก้องกิจเจริญ หลังจากนั้นลุงก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เจอกัน ต่อมามันก็หอบหนูมาหาลุงเลย ส่วนก่อนหน้านี้เหมือนจะเป็นคนขับรถให้คนรวยสักคน อันนี้ลุงก็ไม่ได้ถามลึก วันจันทร์พยักหน้าเข้าใจไพบูลย์ก้องกิจเจริญก็คือคุณท่านที่วันจันทร์ไปทำงานสอนพิเศษหรือว่าบิดาของคุณบีนั่นเอง หากจะสืบต่อก็คงต้องตามที่บริษัทของคุณท่าน ทว่าหากทำแบบนั้นมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่นัก จะเอาเรื่องวุ่นวายของตัวเองไปพัวพันกับบ้านของท่านได้อย่างไร คิดมาถึงตรงนี้วันจันทร์ก็รู้สึกหนักใจเหลือเกิน ถามไถ่กันอีกประมาณชั่วโมงเศษดาวเหนือและวันจันทร์ก็ขอตัวลากลับ ทั้งสองมุ่งหน้ากลับมายังบ้านหลังใหญ่ กว่าจะถึงก็ใช้เวลานานพอสมควร วันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเสียเที่ยวเลยแม้แต่น้อยยังพอได้เบาะแสมาบ้าง แม้จะไม่มากเท่าไหร่ก็ตาม หญิงสาวเหนื่อยจนแทบไม่อยากอาหารรับแค่เพียงของว่างเป็นซาลาเปาและขนมจีบพร้อมกับน้ำผลไม้หนึ่งแก้วเท่านั้น วันจันทร์เอนศีรษะลงบนพนักโซฟา อาการทางกายดูท่าจะหนักหนา หากแต่ทางใจหนักกว่าหลายเท่า จะตามต่อไหม หรือพอแค่นี้ จันยังอยากรู้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันลำบากมาก ก็คิดว่าปล่อยไปก็คงจะดีค่ะ อีกอย่างมาคิดอีกที ถ้าเขารักจันจริง เขาจะปล่อยจันมากับพ่อแบบนี้หรอคะ วันจันทร์หมายถึงมารดา ผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีความจำเป็นก็ได้นะจัน ดาวเหนือยังคงมองในแง่ดี วันจันทร์จึงถามต่อว่า ถ้าเกิดจันอยากรู้ คุณเหนือจะช่วยจันหรือไม่ ดาวเหนือลุกขึ้นแล้วไปนั่งบนโซฟาตัวเดียวกับน้อง จับมือบางขาวนวลเนียนคู่นั้นขึ้นมาจูบอย่างอ่อนหวาน ถ้าเธออยากรู้ ฉันจะสั่งให้พวกเขาสืบต่อ นี่คุณเหนือให้คนสืบไปบ้างแล้วหรือยังคะ ดาวเหนือพยักหน้าเป็นคำตอบ เธอเองก็อยากรู้ชีวิตความเป็นไปเป็นมาของวันจันทร์ ดวงหน้าคมคายยามนี้ทอประกายร่าเริงสดใส คิดว่าคะแนนของดาวเหนือในใจของวันจันทร์ยอมทิ้งห่างเอรินไปอักโข แล้วสืบได้ความว่ายังไงบ้างคะ ก็เหมือนกับที่คุณลุงเล่านั่นแหละ บริษัทของบ้านเอริน คุณพ่อเคยทำงานที่นั่นมาก่อน เดี๋ยวนะคะ วันจันทร์ยกมือห้ามเอาไว้ ก่อนจะถามว่า แล้วนี่พ่อจันไปเป็นพ่อคุณเหนือตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ดาวเหนือหัวเราะด้วยแววตาระยิบระยับ คนตัวเล็กเพิ่งสังเกตหรือยังไง วันนี้ตอนที่คุยกับคุณลุงมรุต ดาวเหนือก็เรียก คุณพ่อเอกภพ ไปตั้งหลายครั้ง เอาน่า อย่างน้อยก็เป็นแฟนกัน จันไปเป็นแฟนกับคุณเหนือตั้งแต่เมื่อไหร่คะ จัน เธอคิดว่าจะหนีฉันพ้นหรือยังไงฮะ ตอนนี้จันยังไม่คิดมีแฟนหรอกค่ะ คราวนี้ดาวเหนือค้อนหน้าคว่ำ หากแค่เพียงไม่นานเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นก็กลับมาฉีกยิ้มสดใส เหมือนโลกเป็นสีชมพูอีกครั้ง ผู้หญิงใจร้าย คอยดูเถอะ วันไหนตกหลุมรักเขานะ เขาจะจูบให้ไปไหนไม่ได้เลย เกิดอาการอึ้งใบไปไม่เป็นสำหรับวันจันทร์ ใบหน้าแดงก่ำ เธอยังจำได้ถึงรสละมุนของจูบจากคุณดาวเหนือ ว่าแล้ววันจันทร์ก็ถอยออกมา เพื่อจะพาตัวเองหนีไปจากบรรยากาศอันแสนเป็นใจ ทว่าขณะกำลังจะลุกขึ้น ดาวเหนือก็ฉุดให้เธอนั่งลงไปอีกครั้ง คราวนี้ทั้งตัวจึงได้ทิ้งลงบนตักของคุณเหนือจริงๆ ตัวเธอนิ่มจัง คุณเหนือคะ ก็ฉันจะบอกเรื่องที่นักสืบสืบมาได้ยังไงล่ะ สืบมาว่ายังไงล่ะคะ แม่และพ่อของเอรินเคยแยกกันอยู่ช่วงหนึ่ง คุณผู้หญิงของเธอทิ้งลูกและสามีเอาไว้ แล้วหายหน้าไปเฉยๆ แล้วเกี่ยวกับจันยังไงอะคะ ก็ตอนที่แม่ของเอรินกลับมา เป็นช่วงที่เธอปรากฏตัวขึ้นที่บ้านพอดี